ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่ MG บางนานะครับ ต้องขอขอบคุณ MG บางนาด้วยนะครับ ที่ให้เรามาทำคลิปในวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปอะไรนั้น ไปชมกันได้เลยครับ
ตอนนี้ครับเราอยู่กับ MG HS PHEV วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวลองใช้ระบบ i-smart ในเจ้าตัว PHEV กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมติดสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่โดยใช้ระบบไฟฟ้าล้วน 100% ครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าในเวอร์ชันล่าสุดของ MG แล้วนะครับ เป็น MG PHEV แล้วเนี่ย ในระบบต่างๆ เป็น i-smart นะครับ เราเวลาเราพูดกับมันนะมันแบบสามารถตอบสนองเราได้แบบรู้เรื่องหรือเปล่า วันนี้ผมก็จะมีคำสั่งอยู่ เดี๋ยวผมจะลอง ใช้คำสั่งนี้บ้าง บางทีก็อาจจะลองใช้คำสั่งที่อาจจะยังไม่รู้ บ้างนะครับ ว่าดูซิว่าระบบเนี้ยมันสามารถตอบโจทย์เราได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราต้องพูดว่า มี2อย่างเราจะกดตรงนี้ก็ได้แต่กดตรงนี้สะดวกดีนะครับ แล้วก็พูดว่า hello mg เดี๋ยวลองพูด hello mg
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
ปิดหลังคา ว้าว มันปิดแล้วครับ แล้วมันก็ปิดม่านให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลอง เปิดม่านอย่างเดียวมันจะเปิดได้ไหม อันนี้ไม่ได้ดูคำสั่งนะครับ ลองแบบมั่วๆ Hello MG
ฉันอยู่นี่
เปิดม่านหลังคา
อะไรคะ
งง MG งงครับ เดี๋ยวผมกดตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องพูด Hello MG หลายๆรอบนะครับ ครับ เดี๋ยวผมมาดู ฟังก์ชันต่างๆในนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราต้องมาอ่านก่อนเพราะ เท่าที่ลองมานะครับว่าคำสั่งที่มันแบบต่างจากที่เขามีมากนะครับ มันแบบว่ามันอาจจะงงอ่ะคำสั่งแบบที่เราพูดแบบความหมายเดียวกันแต่มันคนละอย่างกันอะไรเงี้ยความหมายเดียวกันแต่พูดคนละคำกันนะมันแบบระบบมันก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เรามาดูในเรื่องของ โหมดปรับอากาศกันดีกว่าครับ ปิดเครื่องปรับอากาศ
ตัวควบคุมอุณหภูมิปิดเป็นที่เรียบร้อย
โอเคนะ ถือว่าผมว่ามันรับเสียงได้ดีขึ้นนะครับ ในตัวนี้
ฉันกำลังรับฟัง
เปิดเครื่องปรับอากาศ
ไม่มีแหล่งที่มา เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ USB และลองอีกครั้ง
ทำไมไม่มีอ่ะในนี้มันมีอยู่เนี่ย
ฉัน
รอดตายรอดตาย เดี๋ยวเรามาลองระบบอื่นกันบ้างนะครับ ในนี้มันมีให้เปิดอยู่นะ แต่มันไม่เปิดให้นะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราจะมาปรับอุณหภูมิมาแล้วกัน
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
ปรับให้อุณหภูมิสูงสุด
อะไรคะ
ปรับให้อุณหภูมิสูงสุด
โอเค อุณหภูมิได้เพิ่มถึง 29 องศา
โอ้ถ้าอุณหภูมิสูงแล้ว เสียงเครื่องยนต์นะครับ มันจะดังขึ้นมาทันทีเลย อุณหภูมิต่ำสุด
โอเค อุณหภูมิได้ลดลงถึง 15 องศา ฉันกำลังรับฟัง
เพิ่มความเร็วพัดลม
กำลังเพิ่มความเร็วพัดลม
เราอาจจะต้องมีการพูดแบบช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าระบบมันอาจจะ ยังงงๆอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของปรับอากาศนะ ในระบบมันก็จะมาแบบเปิดปิดแล้วก็เพิ่มลดอุณหภูมิ ปรับเป็นกี่องศาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองปรับอุณหภูมิให้เป็น 25 องศาจะทำได้ไหม
ฉันอยู่นี่
ปรับอุณหภูมิให้เป็น 25 องศา
อะไร ขอโทษ ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
มันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับคุณผู้ชม ต่อไป Hello MG พยายามพูดให้ชัดนะครับ Hello MG
ฉันกำลังรับฟัง
เปิดระบบนำทาง นี่นะครับ เห็นไหมครับ ระบบนำทางของเขา เดี๋ยวผมจะพาไปเมกะบางนานะครับ ลอง
สวัสดี
นำทางไปเมกะบางนา นำทางไปเมกะบางนา
ขอ
ไปเมกะบางนา
ฉันค้นพบมากกว่าหนึ่งบางนา คุณต้องการเลือกอันไหน อะไรคะ
เอาใหม่ ไปเมกะบาง
ขอโทษ
ไปเมกะ
ฉันขอโทษ ฉันไม่ค่อยเข้าใจ คุณสามารถกดปุ่มพูดเพื่อลองใหม่อีกครั้ง สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
นำทางไปเมกะบางนา
คุณต้องการไปที่ไหน
เมกะบางนา
อะไรคะ
ไป BTS อุดมสุข
ขอโทษ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีผลลัพธ์สำหรับป้ายนิเทศร่มในแผนที่ ฉันอยู่นี่
สถานีชาร์จไฟใกล้ฉัน
อะไรคะ
มันฟังไม่รู้เรื่องนะครับคุณผู้ชม ในแบบบางคำสั่งบางเสียงอะ เปิดหลังคา ในส่วนนี้นะครับ ถ้าใครแบบไม่ต้องพูดว่าเป็น panoramic sunroof นะครับ ก็พูดเป็นแบบเปิดหลังคาไปได้เลยนะครับ ง่ายๆเห็นนะครับ จะง่ายกว่า เราสามารถเปิดหน้าต่างได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดหน้าต่าง
ฉันกำลังรับฟัง
เปิดหน้าต่างฝั่งผู้โดยสาร
โอเค หน้าต่างผู้โดยสารข้างหน้า เปิดแล้ว
แบบนี้ก็โอเคเห็นไหม
ฉันอยู่นี่
ปิดหน้าต่างฝั่งผู้โดยสาร
กำลังปิดหน้าต่างฝั่งผู้โดยสาร
โทรหาคนอื่นก็ได้นะ เดี๋ยวผมลอง ในนี้มันจะมีให้โทรหาใครหรือเปล่านะเบอร์ เดี๋ยวลองนะครับ
ฉันกำลังรับฟัง
โทรหาเบอร์ 0931497159
เหมือนกับว่าคุณไม่มีการโตครั้งล่าสุด
ไม่มีการโทรครั้งล่าสุด แล้วทำไมถึงโทรไม่ได้ เดี๋ยวเราลองโทรเบอร์ล่าสุดนะครับ
ฉันอยู่นี่
โทรไปเบอร์ล่าสุด
เหมือนกับว่าคุณไม่มีการโตครั้งล่าสุด
มันไม่ได้ใส่ซิมให้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ใส่ซิมมันเป็น 4G นะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมถึงโทรไม่ได้ อันนี้ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่าทำไมยังถึงโทรไม่ได้ เพราะว่าซิมมันก็ใส่แล้วนะ G แล้วนะครับ ให้ผมสรุปสั้นๆเลยนะครับ มันสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริง อย่างเช่น เวลาเราแบบเปิดหน้าต่างเปิดซันรูฟอะไรเนี้ย เราก็สามารถสั่งการด้วยเสียงแล้วเขาเรียกว่าระบบสั่งการด้วยเสียงมันเปิดง่ายขึ้นนะครับ ในตอนนี้เราแบบ Hello MG แบบไม่ต้องพูดดังมากมันก็สามารถได้ยินเราแล้วก็เปิดระบบมาได้ อย่างเช่นระบบพวกนี้ มันทำงานได้ดีนะครับ อย่างเช่น เปิดพวกวิทยุลำโพงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น ในเรื่องของ อุณหภูมิอันนี้ผมเห็นว่าเราสามารถปรับได้ มันเข้าใจเราได้ดีนะครับ แต่ระบบที่มันยังไม่ค่อยเข้าใจก็คือระบบนำทางแล้วก็ การโทรแต่การโทรบอกเบอร์อะไรมันก็ยังแบบพิมพ์มาได้ถูกนะครับ มันอาจจะต้องมีการโทรแล้วหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ มันถึงจะโทรให้อันนี้ถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยครับ แต่ผมขอติดแค่เป็นตรงระบบนำทางนะครับ ว่ามัน เวลาพูดไปมันยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ หรือว่าผมอาจจะออกเสียงไม่ดีก็ได้แต่ใครไปลองใหม่ก็ได้นะครับ ว่า ระบบนำทางเขาอาจจะไปได้ดีก็ได้ถ้าเราออกเสียงดีกว่านี้ แต่สรุปเลยนะครับว่าระบบ i-smart แค่เราแบบใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็สะดวกอยู่นะครับ โอเค เยี่ยม
วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ MG บางนาด้วยนะครับที่ให้เรามาทำคลิปในวันนี้ บอกเลยว่าเซลล์แล้วก็ผู้จัดการที่นี่น่ารักมากๆเลยครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถแวะมาได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ ตรงเลยเซ็นทรัลมันหน่อยเดียวเองนะครับ ประมาณ 2 กิโลแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ Index เลยครับ ตรงนี้ก็จะมีศูนย์ซ่อมรถให้ด้วยนะครับของ MG เดี๋ยวผมก็จะพาชมบรรยากาศต่างๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ที่ผมจะอัพให้ทุกวันเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ